สบายดีครับพี่น้องมาครับมื้อนี้ ตำข้าวปุ้นพี่น้อง นะครับเนี่ยตำข้าวปุ้นนัวๆสดคำใหญ่ๆพี่น้องมา เบิ่งครับ แคบหมูกับมีพี่น้อง มาครับมา อื้อหือแคบหมูกรอบครับพี่น้อง ครับผักบุ้งหน้าครับ มาครับสดคำใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้องบ่ สุดยอดพี่น้อง